ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest กันเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือโหมดใหม่นะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปลุยโหมดใหม่กันนะครับ โหมดใหม่อยู่ตรงไหนนะ เออ โหมดเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะฮะ ผมลงสนามต่อสู้บ้าคลั่งนะ แต่ว่าอันดับดูแต่ละคนสิฮะ มีแต่คนโหดๆถ้าจะเอาติด top แปดเนี่ยไม่ไหวนะฮะ เล่นเอามันก็พอนะครับ เดี๋ยวไปดูซิ มีใครมาตีเราบ้างนะฮะ อืม เดี๋ยวเราไปโต้กลับดีกว่านะฮะ เอาเป็นคุณ เอฟ เอ็ม แอล คิมแล้วกัน โอเค โต้กลับคนนี้แล้วฮะเริ่มมาใน turn แรกจะเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนผมได้เปิดก่อนนะฮะ ulti ใส่ใครดี ใส่ยุงแล้วกันนะฮะ แฟตทะลวงไป ปั๊บปั๊บปั๊บ damage ที่สองล้านเก้าแสนฮะ ยุงไล่โจมตีไป ทัดติดไม่ยอทอนะ แล้วก็ถึง turn จู่โจมพริบตาของยุงเขามาฮะ ปั๊บเขาให้ห้าล้านหนึ่งแสนโอ้โห แต่เกียร์เราผมยังไม่ตายนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้ามา มา ห้าล้านแปดแสนนะครับยุงไล่โจมตีรักชายไปติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ถึง turn ยุงผมนะฮะ ปาดใครดีเอ่ย ปาดเอ่อโกเคสึดีกว่า อืม มาโกเคสึนะฮะ จู่โจมพริบตาไปครับ ป๊าบเขาให้ห้าล้านเจ็ดแสนโกเคสึเขาตายนะ ทางท็อปไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดา ยุงก็ไล่โจมตีมา ฟินิกแมน ตีแต่ทัดแล้วกัน ให้ยุงไล่โจมตี เก็บทัดไปก่อน โอเคดวงก็ต่อยหน้าผมมาทีนึงฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีมาอีก โจมตีธรรมดาใส่ใครดีเอ่ย ให้ยุงไล่โจมตีแท้งท็อปแล้วกันฮะ สองรอบ ปาบเข้าให้หนึ่งรอบ ปาบเข้าให้อีกหนึ่งรอบ โอ้โห เขายังไม่ตายนะ อืม เอากระดูกหักให้ยุงดีกว่า เพราะว่า ulti ซูเปอร์ดักชายมันจะเป็นรูปกากบาทใช่ไหม เออ มันก็จะไล่โจมตีแท้งท็อปตายไปฮะ แล้วก็ดวงหิวเลือดเลยครับ สเตียรอยงัดหน้าเข้าให้ฮะ ยุงไล่โจมตีอีก ตายไหมเนี่ย ยังไม่ตายนะครับ ติดไม่ย่อท้อนะ เกียโรไม่มีลูกไฟก็ชี้นิ้วให้ ยุงไล่โจมตีฟินิกแมนผมไปนะฮะ ปั๊บรอบที่สอง เข้าสู่เดือนที่สองนะฮะ ยุงเขาไม่รอดแล้วครับ ulti ไปแล้วครับ แฟตทะลวงไปฮะ เออ ยุงเขาตายนะครับ ปาดเกียโรเลยแล้วกันนะฮะ จู่โจมพริบตาปั๊บเขาให้เจ็ดล้านสามแสนเกียโลเกโลเขาตายนะครับ ฟินิกแมน ulti ไปเลยดีกว่า เผื่อติดเผาไหม้นะ หงลูกไฟ Damage อยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนนะฮะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีปิดฉากไปได้นะครับ อือได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวไปโต้กลับอีกคนดีกว่าฮะ เอาทำไมไม่ได้อะจำนวนโต้กลับโซนลบไลท์อะไรเนี่ย อ๋อ ครบรอบแล้วนะคะ มันโต้กลับได้แค่สามครั้งต่อวันนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกดสุ่มท้าสู้ไปเลยครับ ใครดี อ๋อ คนนี้ คนนี้ อะไรเนี่ย เก้าศูนย์หนึ่ง เขาเคยมาตีผมล่าสุดนะฮะ ผมจำได้ ลุยฮะ แก้แค้นครับ เอายุงไว้ข้างหลังดีกว่า เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นหน้ากากหวานเขาได้เปิดก่อนนะครับ บทเพลงบันดาลใจ ตบหน้าใครดี ป๊าบที่ด้วง ป๊าบที่ด้วงสองทีนะ แล้วก็ตามด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิมาครับ damage อยู่ที่หกล้านหกแสนนะ แล้วก็ยุงไล่โจมตีฟินิกแมนผมตายไปหนึ่งชีวิตนะฮะ แล้วก็ตามด้วยหมาเฝ้าบ้านแมน ulti มาอีก อือหือ แถวหน้าผม ยุงไล่โจมตีด้วงติดไม่ย่อท้อนะ โอเค มา หมาเฝ้าบ้านแมนผมได้สวนบ้างละ แฟดทะลวงไปเลยครับ ป๊าบเขาให้ ยุงไล่โจมตีทัดแน่ เก็บทัดไปได้นะฮะ เออ ปาดใครดี ปาดเกโลแล้วกันนะฮะ จู่โจมพริบตาไปครับ ป๊าบเข้าให้ห้าล้านสี่แสนเกโล เกโลเขาตายนะ ฟินิกแมนผมลุกขึ้นมาก็ตายนะฮะ โดนฟอสชิล เกโลตีธรรมดาใส่หน้ากากหวานไป ยุงไล่โจมตีไปสองรอบฮะ เก็บหน้ากากหวานเขาได้อีกตัว โอเค พี่ดำเราตีธรรมดาแล้วกัน เดี๋ยวเก็บลูกไฟไว้ให้ด้วงหิวเลือดนะครับ ยุงไล่โจมตีไป ถึง turn ยุงเขานะฮะ จู่โจมพริบตามา จังหวะนี้ป๊าบสามล้านหนึ่งแสนฮะ พี่ดำเราติดไม่ย่อท้อไปละ มา สเตียรอยหมัดฮุกวชล่าของเราครับ หิวเลือดมา เออ ยุงไล่โจมตีไปอีก ปั๊บ พี่ดำเขาไม่มีลูกไฟก็ตีธรรมดามา ยุงไล่โจมตีอีก หมาฟ้าบ้านแมนผมตายแล้วนะครับ มา จู่โจมพริบตา ใส่พี่ดำเลยก็แล้วกันนะฮะ เผื่อยุงเขาไม่ตาย ให้พี่ดำติดไม่ย่อท้อไปดีกว่า ยังไงเราก็น่าจะชนะได้แหละตาเนี้ย หมาฟ้าบ้านแมนเขาอันติมาครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ สองล้านเก้าแสนฮะ ยุงไล่โจมตีมา ด้วงผมแตกแล้วนะฮะ ฟินิกแมนลุกขึ้นมา อันติไปแล้วครับ หงลูกไฟ แล้วยุงก็เข้าไปโจมตีพี่ดำฝั่งเขาตายไปนะฮะ เกียโลเกียโลตีธรรมดาไปแล้วกัน ให้ยุงไล่โจมตีไป หนึ่งรอบฮะ แล้วก็สองรอบครับ อืม พี่ดำอันติไปเลยฮะ ให้ติดกระดูกหักนะ ยุงไล่โจมตีอีก เออ ติดไม่ย่อท้ออีกนะฮะ มาถึง turn ยุงฝั่งเขา จู่โจมพริบตามาฮะ พี่ดำเราไม่น่ารอดแล้วนะครับ ห้าล้านแปดแสนพี่ดำเราตายไปนะ ยุงเรา อันติไปเลยเปล่า ไม่ดีกว่า เอานึกว่าหมดไม่ย่อท้อไปละ หมาฟ้าบ้านแมนเขายังเหลือนะฮะ แล้วก็หมาฟ้าบ้านแมนเขาอันติมาหนึ่งล้านห้าแสนยุงไล่โจมตีมาอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสนฟินิกแมนผมตายแล้วก็ลุกขึ้นมา อันติไปเลยฮะ หงลูกไฟ ปาบเข้าให้แปดแสน ยุงไล่โจมตีไปอีกหนึ่งล้านหกแสนฮะ อืม กิโลกิโลอันติไปเลยครับ ปิดฉากไปเลยไหม โอ้ยังไม่ตายสักตัวนะฮะ แต่ยุงไล่โจมตีหมาพ่อบ้านแมนเขาตายนะฮะ แล้วก็ยุงเขาจู่โจมพริบตามา กิโลผมรอดเนี่ยอึ๊บ ไม่รอดนะฮะหกล้านแปดแสนนะ มาถึง turn ยุงผมปาดคืนบ้างนะครับ จู่โจมพริบตา ป๊าบสามล้านนะฮะ เรียบร้อย อือหือมาตีผมผมก็ต้องตีคืนดิฮะ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ มาลองเล่นดู ตอนนี้อันดับก็เลื่อนขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่สิบสี่แล้วนะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละฮะ ถ้าจะเอา top แปดเพื่อเข้ารอบนี่ผมว่าผมน่าจะไม่ไหวนะ เล่นเอาสนุกสนุกเก็บของรางวัลดีกว่านะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ